ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หากเรื่องที่ทำลายน้ำแข็งโบราณแล้วได้ภูตน้อยจากสมัยโบราณแพร่ออกไปผู้คนต้องไม่เชื่อแน่ ซึ่งแน่นอนว่าหากเฉินเซี่ยงไม่เห็นด้วยตาของตนเขาก็ไม่เชื่อเช่นกัน ภูตน้อยในสมัยโบราณคือสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดมาจากดอกไม้และสามารถสืบพันธุ์ได้แต่การถือกำเนิดนั้นยากอย่างยิ่งในช่วงเวลา หนึ่งหมื่น ปีภูตน้อยที่ถือกำเนิดจะมีเพียงหนึ่งตนส่วนภูตน้อยนางนี้ดูเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่ห่างจากกลุ่มของนางหลู่ชินเหลียนเองก็ถือกำเนิดมาจากดอกไม้ตัวนางจึงคล้ายภูตผิดแค่นางมีร่างกายใหญ่โตเท่านั้น แล้วทำไมนางถึงเกลียดข้า ข้าเป็นคนปลุกนางนะ เฉินเซี่ยงเศร้าใจภูตน้อยที่อยู่บนฝ่ามือของหลู่ชินเหลียนกำลังหลับบริเวณหน้าผากปรากฏแสง หลู่ชินเหลียนกระซิบกล่าวข้ากำลังสอนภาษามนุษย์ให้นางถึงนางจะตัวเล็กแต่นางทรงพลังมากไม่งั้นนางคงไม่รอดมาจนถึงปัจจุบัน ภูตน้อยลืมตานางสะบัดผมเรียบรื่นงดงามจ้องมองเฉินเซี่ยงแล้วแค่นเสียงพลางกล่าวเจ้าอันธพาลเจ้าทำลายบ้านของข้า เฉินเซี่ยงอยากจะยื่นมือไปสัมผัสนางเขากล่าวภูตน้อยข้าเป็นคนช่วยเจ้าออกมานะถ้าไม่ได้ข้าบางทีเจ้าอาจตกอยู่ในมือของคนชั่วหลู่ชินเหลียนเร่งอธิบายเรื่องน้ำแข็งโบราณเพื่อคลายความเข้าใจผิด ชื่อของข้าไม่ใช่ภูตน้อยข้าชื่อเสี่ยวเหยา ถึงเจ้าเป็นคนช่วยข้าเอาไว้แต่ข้ารู้สึกได้เสมอว่าเจ้าเป็นคนไม่ดี คำกล่าวของนางทำให้เฉินเซี่ยงไม่พอใจเขาจึงแลบลิ้นล้อเลียนนาง เสี่ยวเหยาเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ทำไมเจ้าถึงถูกแช่แข็งในน้ำแข็งโบราณมานานขนาดนี้ หลู่ชินเหลียนกล่าวถามผู้คนย่อมสงสัยเรื่องราวของดินแดนน้ำแข็งโบราณ ข้า ข้าก็ไม่รู้ข้าจำได้ว่าจู่ๆอากาศก็หนาวมีหิมะตกมากมายทั่วทุกพื้นที่ถูกแช่แข็งสหายข้าจำนวนมากถูกแช่แข็งจนตายแต่ด้วยข้าถือกำเนิดมาจากดอกไม้ธาตุเพลิงข้าจึงต้านความเย็นที่รุนแรงได้ ดังนั้นข้าจึงได้กลับไปซ่อนตัวที่บ้านของข้าและเข้าสู่นิทรานางหวนนึกถึงเรื่องราวพลางกล่าวด้วยความเศร้าโศกเพราะมีเพียงนางคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิต เฉินเซี่ยงทราบจากนางว่าดินแดนน้ำแข็งโบราณมีหิมะซึ่งยามนี้ได้กลายเป็นน้ำแข็งโบราณจำนวนมากเฉินเซี่ยงเดาว่าหิมะเหล่านั้นสมควรเกิดจากพลังความเย็นที่รุนแรง ยามนี้เจ้าก็ไม่มีที่ให้ไปแล้วเสี่ยวเหยาจากนี้ไปเจ้าจะอยู่กับข้าหลู่ชินเหลียนใช้นิ้วของนางสัมผัสแก้มเล็กๆของเสี่ยวเหยา ขอบคุณพี่สาวที่ให้ที่พักกับข้าภายหลังข้าจะตอบแทนท่านแน่นอน นางกล่าวอย่างมีความสุข พี่หลู่ท่านไม่กลัวนางถูกพิษของท่านสังหารเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวกระซิบแม้เสี่ยวเหยาจะไม่มีพลังจู่โจมแต่ด้วยนางถือกำเนิดมาจากดอกไม้นางย่อมต้องมีความสามารถบ้าง เจ้าคนชั่วเจ้าดูถูกข้าข้าไม่กลัวพิษในอดีตข้าอาศัยอยู่ในเห็ดพิษนางกล่าว หลู่ชินเหลียนพยักหน้าเพื่อป้องกันตนเองแล้วเสี่ยวเหยาจะมีพิษที่รุนแรงมากมายอยู่กับตัว สาวน้อยข้าไม่ใช่คนชั่ว เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจัง ฮึ่มข้าไม่สนใจเจ้าแล้วดูยังไงเจ้ามันก็คนชั่ว นางบินขึ้นไปอยู่บนหัวของหลู่ชินเหลียนและแปลงร่างเป็นที่หนีบผมรูปดอกไม้สีชมพูงดงามหนีบติดอยู่กับผมของหลู่ชินเหลียนเฉินเซี่ยงที่เห็นเองก็ประหลาดใจ เฉินเซี่ยงเปลี่ยนร่างเป็นอีกคนก่อนกล่าวพี่หลู่ข้าจะไปสำรวจร้านที่ขายน้ำแข็งโบราณไว้ข้ากลับมาข้าจะไปนิกายเสียงสวรรค์กับท่าน เจ้าไปเถอะข้าต้องเปิดร้านเช่นกัน หลังออกจากศาลาปีศาจสวรรค์เฉินเซี่ยงก็มุ่งหน้าไปยังร้านค้าขนาดใหญ่ทันทีที่นั่นมีน้ำแข็งโบราณจัดแสดงส่วนเฉินเซี่ยงใช้เนตรจิตวิญญาณแรกเริ่มเพื่อมองหาสมบัติ ร้านที่เฉินเซี่ยงมามีน้ำแข็งโบราณไม่มากนักเท่าที่ดูมีน้ำแข็งโบราณอยู่เพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนเมื่อเฉินเซี่ยงไม่พบสมบัติอยู่ภายในน้ำแข็งโบราณเหล่านั้นเขาจึงเร่งออกจากร้านและมุ่งหน้าไปยังร้านถัดไป เฉินเซี่ยงสำรวจร้านค้าขนาดใหญ่ห้าแห่งภายในเมืองปีศาจทางเหนือแต่ก็ไม่พบในสิ่งที่ต้องการแม้เฉินเซี่ยงจะพบน้ำแข็งโบราณที่มีบางสิ่งอยู่ภายในแต่เมื่อทำลายมันสิ่งที่อยู่ภายในกลับไม่ใช่สมบัติส่วนมากเป็นเพียงเมล็ดพืช เมื่อเฉินเซี่ยงกลับไปถึงศาลาปีศาจสวรรค์เขาทราบว่าน้ำแข็งโบราณที่ร้านขายไปหมดแล้วทำให้เขาแอบยิ้มอยู่ในใจ เฉินเซี่ยงข้ายังพาเจ้าไปนิกายเสียงเสียงสวนไม่ได้ยามนี้เหมืองแร่ผลึกศิลาขนาดใหญ่ของเราถูกช่วงชิงเหล่าธิดาของข้าบาดเจ็บข้าต้องไปดูพวกนางเดี๋ยวนี้หลู่ชินเหลียนเพิ่งได้ข่าว เฉินเซี่ยงนำเม็ดยาคืนชีพให้นางจำนวนหนึ่งก่อนกล่าวนี่คือเม็ดยาคืนชีพบางทีอาจช่วยท่านได้ นางมีเม็ดยาคืนชีพไม่มาก นางจึงรับจากเฉินเซี่ยงโดยไม่ปฏิเสธ เฉินเซี่ยงอยากรู้ว่าขุมกำลังไหนที่กล้ายั่วยุเหล่าธิดาพิษอย่างนิกายเสียงสวรรค์ ในเมื่อไม่อาจไปดูน้ำแข็งโบราณที่นิกายเสียงสวรรค์ได้เฉินเซี่ยงจึงเปลี่ยนแผนเป็นดินแดนน้ำแข็งโบราณแทน สภาพแวดล้อมของดินแดนน้ำแข็งโบราณค่อนข้างจะเลวร้ายไม่เหมาะสำหรับตั้งเมืองแม้ที่นั่นไม่มีพายุหิมะแต่หากต้องสายลมที่หนาวเย็นเป็นเวลานานต่อให้เป็นคนที่แข็งแรงก็ง่ายต่อการถูกแช่แข็ง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของดินแดนน้ำแข็งโบราณคือสัตว์อสูรหิมะสัตว์อสูรเหล่านี้น่าสะพรึงกลัวระดับพลังของพวกมันอาจสูงเทียบเท่าเหรินเซียนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในขอบเขตนิพพานต่อให้มนุษย์รวมกลุ่มกันไปก็อาจถูกพวกมันสังหารได้ ทั้งหมดนั่นคือความน่ากลัวของดินแดนน้ำแข็งโบราณรอบนอกแต่ภายในส่วนลึกยังไม่มีผู้ใดทราบว่ามีอะไรที่น่าหวาดกลัวอยู่บ้างแม้ผู้ที่แข็งแกร่งยังไม่อาจย่างกรายแต่ต่อให้ไปได้ก็ยากจะกลับออกมา เมื่อออกจากเมืองปีศาจทางเหนือเฉินเซี่ยงก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือทันทียิ่งเคลื่อนเข้าไปใกล้อากาศก็ยิ่งหนาวเย็นไม่นานเฉินเซี่ยงก็เดินทางถึงโลกแห่งหิมะและน้ำแข็ง ดินแดนน้ำแข็งโบราณมีผืนป่าเพียงแต่ผืนป่าเหล่านั้นถูกแช่แข็งสายลมเย็นรุนแรงแต่บริเวณนี้เป็นเพียงรอบนอกของดินแดนน้ำแข็งโบราณเท่านั้น ผู้คนที่จะเข้าสู่ดินแดนน้ำแข็งโบราณส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มกันบางกลุ่มมีคนมากถึงหนึ่งร้อยคนแต่หากเป็นผู้แยกเดินทางอย่างอิสระคนเหล่านั้นต้องมากพรสวรรค์และแข็งแกร่งแต่คนเหล่านี้มีไม่มากนักหลู่ชินเหลียนเคยกล่าวเตือนเฉินเซี่ยงว่าอย่าได้เดินทางไปดินแดนน้ำแข็งด้วยตัวคนเดียวแต่เฉินเซี่ยงมีความสามารถในการหลบหนีที่ไม่ธรรมดาเขาจึงมั่นใจว่าจะไม่ตายอยู่ในนั้น เมื่อสายลมเย็นที่รุนแรงพัดผ่านไปทิวทัศน์โดยรอบก็คืนสู่ความสงบแต่ในขณะนั้นเสียงระเบิดที่รุนแรงก็เข้าทำลายความสงบสุข มีคนกำลังสู้กันและเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังมาก เฉินเซี่ยงเร่งใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์เพื่อสำรวจสถานการณ์ ราชาวานอนน้อยนี่มันหมายความว่ายังไง อย่าได้คิดว่าบิดาของเจ้าเป็นราชาวานอนทองคำแล้วจะช่วงชิงของผู้อื่นได้ เมื่อได้ได้ยินเฉินเซี่ยงก็เข้าใจทันทีกลุ่มของราชาวานอนน้อยกำลังช่วงชิงสมบัติของคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นทรงพลังเขาไม่ได้ยอมอีกฝ่ายและเลือกที่จะขัดแย้งกับราชาวานอนน้อย ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่ถูกตากับราชาวานอนน้อยซึ่งเขาเองก็คาดไม่ถึงว่าจะได้พบมันที่นี่ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังเฝ้าสังเกตการจากบนฟ้า ราชาวานอนน้อยอยู่กับพยัคฆ์ทมิฬมันมีผู้ติดตามอีกแปดคนดูเหมือนพวกมันกำลังตามหาน้ำแข็งโบราณภายในดินแดนน้ำแข็งโบราณแห่งนี้ ผู้ที่พวกมันกำลังช่วงชิงสิ่งของคือชายวัยกลางที่ใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครารูปร่างสูงใหญ่และดูแข็งแรงชายผู้นี้สูงกว่าราชาวานรน้อยหนึ่งช่วงศีรษะแม้เสื้อผ้าของชายวัยกลางคนผู้นี้จะขาดรุ่ยแต่เขากลับไม่ได้รับบาดเจ็บแม้จะถูกรุมจู่โจมจากกลุ่มของราชาวานอนน้อยแต่เขากลับไม่เป็นอะไรนั่นหมายความว่าชายวัยกลางคนผู้นี้ทรงพลัง ตาเฒ่าสีเหนียวหากเจ้ายอมส่งเกร็ดมังกรศักดิ์สิทธิ์มาให้ข้าข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ราชาวานอนน้อยนำดาบใหญ่สีทองออกมาและเข้าล้อมชายวัยกลางคน เกร็ดมังกรศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงตกตะลึงก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยได้ยินผู้คนกล่าวว่ามีเกร็ดของสัตว์อสูรยักษ์ถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งโบราณที่มีขนาดใหญ่มาก เขาคาดไม่ถึงว่าเกร็ดของสัตว์อสูรที่ว่าคือเกร็ดมังกร แม้จะมีเกร็ดเพียงชิ้นเดียวแต่อย่างน้อยๆขนาดของมันย่อมใหญ่โตเทียบกับลานกว้างเพราะมังกรศักดิ์สิทธิ์มีขนาดตัวที่ใหญ่มากอีกอย่างเกร็ดขนาดนั้นสามารถสร้างชุดเกราะมังกรได้หลายชุด มันจึงนับเป็นสมบัติที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ แต่เฉินเซี่ยงย่อมไม่สนใจของสิ่งนี้เพราะเขามีเกราะเทพเต่าทมิฬที่ทรงพลังยิ่งกว่าเกร็ดมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ฝันไปเถิดต่อให้ตายบิดาก็ไม่มีวันมอบให้เจ้า เจ้ามันเลวทรามต่ำช้า ชายวัยกลางคนคำรามลั่นพลางนำดาบใหญ่ออกมาแล้วทะยานเข้าใส่ราชาวานอนน้อยแรงกดดันที่ทรงพลังปรากฏทุกย่างก้าวของชายวัยกลางคนทำให้พื้นน้ำแข็งปริแตกยิ่งด้วยการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังผิวหน้าของพื้นน้ำแข็งถึงกับหลุดลอก ราราชวานรน้อยเร่งถอยอย่างรวดเร็วพลางตะโกนขึ้นรั้งไอ้เฒ่าซีเหนียวเอาไว้ ผู้ติดตามของราชวานรน้อยลงมือจู่โจมชายวัยกลางคนแต่การป้องกันของชายวัยกลางคนก็ทรงพลังชุดเกราะสีดำห่มคลุมร่างเพื่อป้องกันการจู่โจมที่ถาโถมมาได้ปรากฏกระทั่งเกิดประสายไฟจากการจู่โจม ผู้เฒ่าซีเหนียวช่างแข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความประหลาดใจและเร่งทะยานเข้าหา ราชวานรน้อยเร่งหลบหนีจากการตามล่าชายวัยกลางคน ส่วนผู้ติดตามของมันก็ระดมจู่โจมชายวัยกลางคนแต่ไม่ว่าพวกมันจะจู่โจมไปมากขนาดไหนแต่กลับไม่อาจรั้งชายวัยกลางคนได้แม้แต่น้อย ผู้เฒ่าซีเหนียวคือสัตว์อสูรที่ทรงพลังโดยเฉพาะเรื่องป้องกันไม่ว่าจะถูกรุมจู่โจมขนาดไหนชายวัยกลางคนกลับยังสามารถเคลื่อนไหวราวกับบอยบิน เฉินเซี่ยงใช้ก้าวข้ามพิภพและก้าวข้ามมิติไล่ตามไปอย่างรวดเร็วกระทั่งปรากฏกายข้างๆราชาวานรน้อยในพริบตา ราชาวานรน้อยตกตะลึงกับการที่มีคนปรากฏตัวข้างกายของมันผู้ติดตามคนอื่นๆของมันก็ตกตะลึงไม่ต่างกัน เป็นเจ้า ราชาวานรน้อยอุทาน เฉินเซี่ยงปรากฏกายในรูปลักษณ์เดียวกับครั้งที่เขาทำลายน้ำแข็งโบราณและได้ดอกโลหิตปีศาจ เฉินเซี่ยงนำเอาดอกโลหิตปีศาจออกมาจนทำให้ราชาวานรที่เห็นถึงกับสั่นสะท้านข้าเองก็ได้สมบัติจากน้ำแข็งโบราณเจ้าอยากช่วงชิงสมบัติของข้าด้วยหรือไม่ ตายซะ เมื่อราชาวานรน้อยเห็นอีกฝ่ายนำดอกโลหิตปีศาจที่เป็นพิษร้ายแรงออกมาแม้มันจะหวาดกลัวแต่กลับไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ใช้พิษกับมันแม้มันจะถูกชายวัยกลางคนไล่ตามอย่างดุเดือดมันฟันดาบใหญ่ของมันเข้าใส่เฉินเซี่ยง เสียงดาบกระทบบางสิ่งดังสนั่นแต่คาดไม่ถึงว่าสิ่งที่ต้านรับดาบไว้คือหมัดของเฉินเซี่ยง ราชาวานรน้อยหวาดกลัวหมัดของเฉินเซี่ยงมันสัมผัสได้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งไม่ธรรมดากระทั่งสามารถหยุดดาบของมันได้ในหมัดเดียว ชายวัยกลางคนที่ไล่ติดตามราชาวานรน้อยมาแค่นเสียงด้วยโทสะพลางทะยานเข้าใส่แล้วจู่โจมเข้าที่หน้าของราชาวานรน้อยอย่างจัง เกราะสีทองที่คุ้มกายของราชาวานรน้อยถูกบดขยี้ด้วยการจู่โจมที่รุนแรงกระทั่งส่งร่างของมันปลิวกระแทกภูเขาน้ำแข็ง ฆ่ามัน ราชาวานรน้อยตะโกนลั่นแม้มันจะถูกชายวัยกลางคนจู่โจมอย่างรุนแรงแต่ยังไม่ถึงตายมันเป็นถึงบุตรชายของราชาวานรทองคำร่างกายของมันจึงทรงพลังมาก พี่ชายท่านจัดการกับคนพวกนั้นส่วนราชาวานรน้อยให้เป็นหน้าที่ข้า เฉินเซี่ยงกล่าวกับชายวัยกลางคนก่อนใช้เคลื่อนร่างย้ายเงาย้ายเอาร่างของราชาวานรน้อยมาไว้เบื้องหน้า ราชาวานรน้อยไม่รู้ว่ามันปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงได้ยังไงแต่ก่อนจะทันคิดมันก็ถูกหมัดของเฉินเซี่ยงชกใส่อย่างโหดเหี้ยม บัดซบ ราชาวานรน้อยถูกซัดปลิวพลางสบถด่าทอแต่ในระหว่างนั้นจู่ๆร่างของมันก็ปรากฏแสงสีทองเจิดจ้าก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นวานรทองคำยักษ์ย้าย นี่คือร่างที่แท้จริงของมันที่จะทำให้พลังของมันเพิ่มพูนขึ้น แต่ในสายตาของเฉินเซี่ยงร่างกายใหญ่โตนั้นยิ่งง่ายต่อการถูกจู่โจม ราชาวานอนน้อยคำรามลั่นเสียงที่ทรงพลังทำให้ภูเขาน้ำแข็งปริแตกถึงร่างกายของมันจะขยายใหญ่โตแต่กลับไม่เชื่องช้ามันเคลื่อนเข้าหาเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงตัวเฉินเซี่ยงพร้อมกับเหวี่ยงหมัดที่เปล่งแสงสีทองเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า เฉินเซี่ยงกระโดดหลบปล่อยให้หมัดชกใส่พื้นน้ำแข็งอย่างรุนแรงแต่ในจังหวะนั้นราชาวานอนน้อยก็เหวี่ยงแขนอีกข้างเข้าใส่เฉินเซี่ยงแขนขนาดยักษ์ย้ายของมันดูราวกับสามารถบดขยี้เฉินเซี่ยงให้ตายได้ภายในการโจมตีเดียวทั้งยังแฝงด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวจนทำให้พื้นน้ำแข็งสั่นสะเทือน อำนาจหมื่นขุนเขา ด้านหลังเฉินเซี่ยงปรากฏภาพของภูเขาน้ำแข็งนับหมื่นพวกมันผสานรวมเป็นหนึ่งกับร่างกายและนำพาพลังที่น่าเกรงขามมาให้ เฉินเซี่ยงใช้ทักษะสังหารพิภพทำให้ตัวเขาได้ครอบครองพลังของปฐพีที่ถือเป็นพลังธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวทั้งยังทำให้เขาแผ่แรงกดดันราวกับขุนเขา ทันทีที่ฝ่ามือของราชาวานอนน้อยกดทับใส่เฉินเซี่ยงจู่ๆกลับปรากฏฝ่ามือขนาดยักษ์ย้ายเป็นเงาเลือนรางจู่โจมเข้าต้าน เสียงการปะทะที่รุนแรงดังสะท้อนไปทั่วร่างกายขนาดยักษ์ย้ายของราชาวานอนน้อยถูกซัดปลิวทั้งกระอักโลหิต ฉากที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ติดตามของราชาวานอนน้อยผละออกจากชายวัยกลางคนและเร่งมุ่งหน้าเข้าหาราชาวานระน้อยทันทีหากราชาวานอนน้อยตายพวกมันก็ไม่รอดเหมือนกันหากราชาวานอนทองคำได้โกรธเมื่อไหร่พวกมันคงถูกละเลงเลือด ผนึกดาราจักร เงาภาพดวงดาวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและพุ่งลงมาราวกับอุกกาบาตที่ทรงพลังดวงดาวพุ่งเข้าใส่ร่างของราชาวานอนน้อยอย่างรุนแรงจนทำให้มันเปล่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดกล้ามเนื้อปริแตกและโลหิตสาดกระจาย แต่ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะลงมือต่อเสียงร้องคำรามก็ดังมา หยุดมือ ขณะที่เฉินเซี่ยงหยุดมือกลุ่มแสงสีทองว่าผ่านและหยุดลงข้างกายราชาวานอนน้อยผู้ที่มาคือชายวัยกลางคนในชุดเกราะทองคำน้องชายนั่นราชาวานอนทองคำ ท่าทีของชายวัยกลางคนเคร่งขรึมก่อนตะโกนหาราชาวานอนทองคำที่อยู่ไกลออกไปราชาวานอนทองคำท่านสั่งสอนบุตรชายยังไงมันถึงได้มาช่วงชิงสมบัติข้าทั้งยังคิดสังหารข้า น้องซีเหนียวข้ารับปากว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกแต่หากยังมีข้าจะจัดการเจ้าอันธพาลนี่เองราชาวานอนทองคำกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ